World of Legend โลกแห่งตำนาน ตำนานฮานาโกะซัง ว้า เป็นอีกแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปแล้วนะ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนนะ ตรงนี้ก็ไม่มี เอ๊ะ ฮานาโกะไปซ่อนตรงไหนนะ ฮานาโกะ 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 ฮานาโกะอยู่ไหนอะฮานาโกะ ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย หนูอยู่ในนี้ ประตูมืดไม่ออก ช่วยหนูด้วย ช่วยด้วย ฮานาโกะซัง เป็นชื่อวิญญาณที่เป็นความเชื่อของนักเรียนในประเทศญี่ปุ่น ที่ถูกเด็กประถมทั่วประเทศกล่าวขวัญถึงมากที่สุดเมื่อปี 1980 โดยเล่าว่ามีวิญญาณเด็กนักเรียนหญิงที่เสียชีวิตในห้องน้ำในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ถ้าเรียกขานแล้ว เธอจะปรากฏตัว สาเหตุการตายของฮานาโกะซังนั้น มีตำนานเล่าอยู่หลายสาเหตุ ตำนานที่ถูกกล่าวขวัญมากที่สุด เธอตายขณะที่เล่นซ่อนหาอยู่ในห้องน้ำ ระหว่างที่เครื่องบินทิ้งระเบิดเข้าโจมตีทิ้งระเบิดที่โรงเรียนของเธอ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง บางตำนานก็บอกว่าเธอถูกรังแกจากเพื่อนเกเร เธอหลบอยู่ในห้องน้ำทั้งคืน เช้าวันต่อมาจึงมีคนมาพบศพเธอเข้า แต่บางตำนานก็บอกว่าเธอตกจากหน้าต่างห้องสมุด ว่ากันว่าถ้าเข้าห้องน้ำหญิง ห้องที่3 ชั้นที่3 เคาะประตู3ครั้ง แล้วว่า คุณฮานาโกะอยู่ข้างในหรือเปล่า จะมีเสียงตอบว่า อยู่จ้า <laughs> ถ้าเปิดประตูเข้าไปแล้ว ก็จะเห็นเด็กหญิงตัวเตี้ย นุ่งกระโปรงแดงคนหนึ่ง นั่งรออยู่ในนั้น ในราวปี 1950 นั้น ชื่อฮานาโกะเป็นชื่อที่นิยมตั้งให้เด็กผู้หญิง มีเด็กผู้หญิงจำนวนมากที่ใช้ชื่อนี้ เรื่องฮานาโกะซังนั้นแพร่หลายเป็นอันมาก จนกลายเป็นตำนานพื้นบ้าน เด็กนักเรียนมักพากันเล่นเรียกหาคุณฮานาโกะเพื่อวัดความกล้าหาญหรือรับน้องใหม่ คุณฮานาโกะไม่ได้นั่งรออยู่ในห้องน้ำ เธอจะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อเราเรียกหาเธอเท่านั้น เรื่องเล่าของฮานาโกะซังนั้นมีมากมาย เล่าขานกันไปต่างๆนานา แตกต่างกันหลายพื้นที่ บางที่ก็บอกว่าเธอมุ่งร้าย บางที่ก็บอกว่าเธอใจดี ตัวอย่างเช่น ในจังหวัดยามางาตะ ลือกันว่า ถ้าได้ยินคุณฮานาโกะตอบ แล้วเปิดประตูเข้าไป จะพบตุ๊กแกสามหัวเลียนเสียงเด็กผู้หญิง ทันใดนั้น สัตว์นั้นก็จะจับคนเปิดประตูเข้าไปกินเสีย ส่วนในจังหวัดอิวาเตะเล่ากันว่าถ้าเรียกฮานาโกะซังแล้ว จะมีมือใหญ่โตขาวซีดข้างหนึ่ง เลื้อยออกมาจากช่องประตู ฉุดดึงผู้เรียกเข้าไปในรูส้วม
ไม่นะ ไม่ ช่วยด้วย
ส่วนที่จังหวัดคานางาวะนั้นจะเล่าว่า ถ้าเรียกฮานาโกะซังแล้ว จะมีมือเปื้อนเลือดยื่นออกมาจากห้องน้ำ เลือดจะไหลเปรอะเปื้อน ปรากฏเป็นด่างดวงในบริเวณนั้น
เอ้ย เลือดวิ่งสิ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องล่ำลือถึงเชื้อราฮานาโกะที่สามารถติดทุกๆคนที่นั่งคุกเข่าในสนามเด็กเล่น การติดเชื้อจะทำให้เป็นโรคผิวหนังที่มีเห็ดเล็กๆงอกออกมา
ถ้าใครนั่งคุกเข่านะ จะต้องติดเชื้อฮานาโกะ เฮ้ย มีด้วยเหรอ จะงอกเห็ดเล็กๆออกมาจากหัวเข่าแหละ
การหลีกเลี่ยงไม่พบฮานาโกะซังนั้นทำได้ง่ายมาก เพียงแค่อยู่ห่างจากจุดที่เธอซ่อนอยู่ และอย่าไปเรียกเธอขึ้นมา มีข่าวลืออ้างว่าสามารถทำให้ฮานาโกะที่ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว หายตัวจากไปได้ด้วยการโชว์คะแนนสอบที่ได้คะแนนสูง เมื่อเธอเห็นว่าเราได้เกรดดี เธอก็จะหายตัวไปในอากาศ
ฉันได้เอล่ะฮานาโกะ
เรื่องเล่าของฮานาโกะถูกเล่าขานเป็นตำนานเรื่อยมา ซึ่งมักถูกเล่าในหมู่เด็กประถม
เฮ้ย จะมีจริงเหรอ ไว้ขู่ให้พวกเราไม่ดื้อมากกว่านะ
งั้นพวกเราลองไปเรียกฮานาโกะซังกันดูไหมอ่ะ
เฮ้ย แล้วจะไปทำไมเล่า ไปหาขนมกินยังจะดีกว่า ไป ไปกัน
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่อง World of Legend โลกแห่งตำนาน จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากเรานะคะ